พาไปเช็คสภาพอากาศกันอีกสักรอบเพราะเมื่อวานโอ้โห
ครับ
บนท้องฟ้าปั่นป่วนกันเหลือเกินนะคะ
อืม
แล้วเชื่อว่าคนที่นั่งเครื่องบินอยู่
ครับ
ก็ใจหายใจสั่นแล้วค่ะคุณผู้ชมคะและส่วนใหญ่นะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ มีบรรดารัฐมนตรีแต่ละกระทรวงข้าราชการแต่ละกระทรวงนะคะ ที่เดินทางกลับจากพื้นที่นครพนม หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมครม.สัญจร
ครับ
โดยนั่งเครื่องนะคะในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
อา
จะกลับมาที่ดอนเมืองนี่แหละคุณผู้ชมคะ
คือไม่ใช่ว่านครพนมไม่มีสนามบินนะ แต่เวลาประชุมครม.สัญจรนึกดูว่าคนเยอะขนาดไหนบางทีไฟลต์เต็ม
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็นครพนมกับสกลนครใกล้กันนะคะคุณผู้ชมเดินทางมาสะดวกค่ะ
อา
แล้วก็แน่นอนหนึ่งในคณะที่เดินทางขึ้นเครื่อง
ครับ
ในพื้นที่ท่าอากาศยานของจังหวัดสกลนคร จะกลับมาที่ดอนเมืองนะคะ ก็คือคณะของคุณต่อเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณผู้ชมคะโดยทีมข่าวเรา
ครับ
ที่ไปเกาะติดการประชุมครม.ค่ะ ปรากฏว่ามีโอกาสสัมภาษณ์
คือทีมข่าวเราก็อยู่บนเครื่องถูกไหม
อยู่บนเครื่อง
ครับ
แล้วก็ไปเจอก็ต้องสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีท่านคะเป็นยังไงบ้างโอ้โหข้างบนนี้เรียกว่าอกสั่นขวัญขวัญแขวนกันเลยทีเดียวนะคะ
อา เนี่ย ๆ ๆคุณเฉลิมชัยยังใส่ชุดที่ประชุมครม.อยู่เลย
ก็เสร็จสิ้นก็กลับมาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะลองไปฟังเสียงหน่อยนะคะว่าเสี่ยต่อเฉลิมชัยเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ใจไว้ ก็นั่งเครื่องนานขึ้น เมื่อยขึ้นนิดหน่อยครับ
ตกใจไหมคะพี่
ผมว่าไม่นะ เพราะว่าการนั่งเครื่องบินมันก็ต้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะแต่ว่าวันนี้อาจจะมากกว่าเดิมนิดนึงต้องเปลี่ยนสนามบินมาลงครับ
ครั้งแรก
ก็เป็นครั้งแรกครับ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะหลายคนเป็นห่วง
ไม่หรอกครับทุกคนปลอดภัยดี
อีกหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชมคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอยู่บนเครื่องด้วยไปฟังความรู้สึกกันหน่อยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยก็โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นครับน่าจะเป็นเรื่องของสภาวะอากาศนะครับแล้วก็ม่านฟ้าที่เกิด traffic แน่นในที่ดอนเมืองครับตอนนี้ก็เลยต้องบิดมาจอดที่สนามบินพิษณุโลกก่อนนะครับแล้วก็รอเติมน้ำมันแล้วก็ดู traffic ตรงที่ดอนเมืองอีกครั้งว่าจะ take off ได้เมื่อไหร่ครับ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
คิดว่าไม่มีนะครับน่าจะเชื่อมั่นในในทั้งทั้งบุคลากรทุกท่านนะครับแล้วก็การจัดการทั้งตรงนี้แล้วก็การเชื่อมโยงทั้งหมดอยู่นี่ มาแล้วว่าพร้อมเดินทางไปดอนเมืองแล้วเดี๋ยวพบกันครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมตามรายละเอียดระบุแบบนี้การประชุมครม.สัญจรนครพนมเสร็จสิ้นแล้วนะคะเมื่อวานนี้แต่โดยไฟล์บินนครพนมเต็มเลยต้องมีการเผื่อเวลาเดินทางมาขึ้นเครื่องที่สนามบินสกลนครโดยระบุ boarding pass ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งค่ะเครื่องบินขึ้นประมาณบ่ายสามสิบนาทีตามเวลาที่ต้องเดินทางถึงดอนเมืองก็คือประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีแต่ตอนนั้นสภาพอากาศแปรปรวนเครื่องบินวนรอลงจอดนานกว่า ยี่สิบนาที นักบินเห็นท่าทีแล้วว่าลงจอดไม่ได้ เพราะมีเครื่องบินอีกประมาณ สิบ ลำ
ครับ
ที่ลงจอดไม่ได้ เนื่องจากสภาพการจราจรทางอากาศติดขัด จึงตัดสินใจวนไปลงจอดสนามบินสำรองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที จอดเติมน้ำมันเครื่องบิน ใช้เวลาเติมไปกว่า หนึ่ง ชั่วโมง และทีนี้เมื่อเช็คสภาพอากาศและก็พร้อมบินค่อยเดินทางกลับมาที่ดอนเมือง ถึงดอนเมือง สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะคะคุณผู้ชมอืม
นี่ฮะอันนี้คือเหตุการณ์ระทึกหลังการประชุมครม.สัญจร
ค่ะ